สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพาไปสร้างใบงานออนไลน์นะครับ ในเว็บไซต์ wizer dot me ในรูปแบบของตารางนะครับ ซึ่งก็เป็นแบบไหนนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกตรงที่ Create Worksheet ตรงนี้ หรือจะมาคลิกตรงที่ Worksheet ตรงนี้ก็สามารถที่จะสร้างได้เช่นเดียวกันนะฮะ พอคลิกที่ Create Worksheet เข้าไปแล้วนะครับ ก็อาจจะเลือกนะครับ หัว เทมเพลต นะฮะ นิดนึงฮะ ประมาณนี้สมมุติผมเลือกเป็นใบงาน เติมคำในตารางนะครับ อาจจะเปลี่ยนสีตัวอักษรนิดนึงฮะ หรือสามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ส่วนใหญ่ฟอนต์จะรองรับในของภาษาอังกฤษนะฮะ ซึ่งผมลองเปลี่ยนแล้วก็ถ้าเป็นในรูปแบบของฟอนต์ภาษาไทยจะยังมีให้ไม่ได้หลากหลายนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ เราจะไปสร้างใบงานรูปแบบของ Table นะครับ ก็คือรูปแบบตารางนะฮะ ตรงนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะเป็นไกด์ไลน์ในสำหรับการสร้างนะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงส่วนหัวตรงนี้นะครับ ก็ ไตเติล นะครับ อาจจะตั้งเป็นใบงานกิจกรรม เติมคำในช่องว่างนะครับ instruction นะครับ ตรงนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ผมก็จะขออธิบายนักเรียนอีกนิดนึงครับ เป็นคำสั่งให้นักเรียนเติมข้อความนะครับ ในช่องว่างให้สมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ นี่ ตัวนี้ก็อาจจะบันทึกเสียงเป็นคำสั่งเพิ่มเติมให้เด็กๆได้ฟังนะครับ ในส่วนของ Table Instruction นะครับ ก็คือการกำหนดนะครับว่าอย่างคำว่า row ตรงนี้นะครับ ที่เติม s ก็หมายถึงนะครับ แถวนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเพิ่มเป็น สาม แถวแล้วกันครับ คอลัมน์นะครับ ก็คือส่วนของหัวนะครับ หัวกระดาษก็เอาเป็น สี่ ช่องอ่าประมาณนี้ครับ ผมจะตั้งเป็นสามคูณสี่นะครับ แล้วตรงนี้นะฮะ ตรง text นะครับ text กับ word bank นะครับ อันนี้ตรงนี้เขาก็จะให้เลือกว่าถ้าเป็น text ก็คือการพิมพ์ข้อความเติมคำตอบเข้าไปนะครับ แต่หากเป็น word bank นะครับ ก็สมมุติถ้าเด็กๆคลิกเข้าไปในช่องว่างตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีให้เลือกนะครับคำสั่งหรือคำศัพท์ที่จะให้เด็กๆใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้ผมจะเลือกเป็นให้เด็กๆพิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ ก็เป็นคลิกที่ text นะครับ อ่า นี้ผมก็อาจจะเป็นใบงานนะครับ ช่องนี้ผมจะเป็นคำศัพท์แล้วกันครับ คำศัพท์แล้วก็พยัญ พยัญชนะต้นนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่สร้างเป็นสระนะครับ ซึ่งการทำใบงานตรงนี้ก็อยู่ที่คุณครูอาจารย์หรือ การจะนำไปสร้างนะครับ สร้างเป็นในรูปแบบของจะสังเกตนะครับ สมมติว่าถ้าจะนอกเหนือจากการพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่ม Add Media นะฮะ อาจจะเป็นรูปภาพนะครับ หรืออาจจะเป็นการบันทึกเสียงเข้าไปนะครับ แต่ในที่นี้ผมก็จะเป็นเติมข้อความง่ายๆนะครับ ซึ่งคุณครูหลายท่านอาจจะลองไปปรับประยุกต์ใช้นะครับในรายวิชาของตนเองนะครับ ผมก็จะมีคำศัพท์เข้ามาฮะ คำว่าลิง คำว่าช้างละกันครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ตรงส่วนหัวตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะนะครับ ไปติ๊กตรง header raw นะครับ ตอนนี้มันเป็น no อยู่นะครับ เราก็ไปติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้ฮะ เขาก็จะสร้างส่วนหัวให้เราครับ ประมาณนี้ครับ หรืออาจจะจัดข้อความให้อยู่ตรงกลางนิดนึงฮะ ตรงนี้ผมเคาะเครื่องหมายที่แป้นพิมพ์ว่าเครื่องหมายเครื่องหมายแท็บนะฮะ อาจจะมีการจัดให้สวยงามนิดนึงฮะปึ๊บ ประมาณนี้ครับ ตรงนี้นะครับ คุณครูอย่าเพิ่งไปใส่คำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากไปใส่แล้วนะครับ คุณครูจะพิมพ์เฉลยให้เด็กไม่ได้นะครับ ตรงนี้เราก็จะข้ามไปนะครับ เราต้องมาคลิกที่ตรงนี้ฮะ เป็นส่วนของเฉลยต้องมาคลิกที่คำว่า key answer ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ พอ key answer ปุ๊บ เขาก็จะบอกว่านี่ฮะ คุณครูก็สามารถที่จะใส่นะครับ ใส่ข้อความที่เป็นเฉลยนะครับ ใส่ให้อ่าอย่างตรงนี้นะครับ ผมมีบอกว่าเป็นพยัญชนะต้นนะครับ ก็ เป็นตัวลอลิงนะครับ ผมก็ใส่ลอลิงเข้าไป สระก็เป็นสระอินะครับ ตัวสะกดก็งองูครับ คำว่าช้างครับ พยัญชนะต้นคือชอช้าง สระก็ อา นะครับ ตัวสะกดก็งองูครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หรือคุณครูอาจจะปรับแต่งตรงส่วนหัวนี่อีกนิดนะครับ คุณครูมาก็มาคลิก instruction กลับมานะครับ อาจจะแก้หัวให้ฟอนต์ดูหนาขึ้นนะครับ คลุมทึบไปนะครับ นี่ฮะ อาจจะขีดเส้นใต้ได้ด้วยนะครับ นี่ ตัวนี้ผมจะให้ส่วนหัวนั้นดูหนานิดนึงฮะ ประมาณนี้ครับ อ่า ฮึบ อ่า ตรงคำศัพท์ให้หนาขึ้นครับ อ่า ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ ต้องคุมก่อนนะครับ คุมทึบนะฮะ อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า สมมติว่าคุณครูทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มาคลิกที่คำว่าดันตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างใบงานในรูปแบบของตาราง คุณครูอาจจะไปเซตคะแนน เคส set point ตรงนี้นะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วครับก็จะส่งต่อใบงานไปให้เด็กๆ ก็มาคลิกตรงด้านบนนะครับ อ่า นี่ผมย่อนิดนึงครับ ก็มาคลิกที่นะครับ Assign นะครับ ถ้าเป็นส่วนแท็บของ Preview นะครับ อ๋อ ตรงนี้เขาก็บอกว่า Keep Editing กับ To Preview ครับ ในกรณีที่คุณครูลืมเซฟนะครับ อ่า ก็สามารถที่จะกด Keep Edit ก่อนนะครับ แล้วมากด Save ตรงนี้นะครับ เซฟใบงานเสร็จแล้วครับ ระหว่างรอเซฟใบงานก็รอสักครู่นะครับ อพอเซฟใบงานเสร็จแล้วนะครับ จะมา Preview ดูนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้นะครับ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการ assign นะครับ assignment ก็คือการส่งใบงานไปนะครับ ก็หากจะให้เด็กๆนะครับทำใบงานเสร็จแล้วสามารถตรวจคำตอบได้เองอัตโนมัตินะครับ ตรวจคะแนนอัตโนมัติก็คลิกที่ yes ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่ทำใบงานในเว็บไซต์ของ wizer dot me ต้องเปิดใบงานให้เป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ ก็เปลี่ยนจาก private ตรงนี้นะครับ ให้เป็น public นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คลิกที่ assignment ครับ ตั้งชื่อใบงานนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อใบงานเติมคำในตาราง แล้วเลือกตรงนี้ฮะ คลิกเป็นลิงก์นะครับ เพื่อส่งไปให้เด็กๆครับ ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตรวจสอบคะแนนนั้นผมได้ทำไว้ในคลิปก่อนหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าหากเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ